ช่วงนี้อากาศดีเนาะ
อากาศดี
อืม ดีที่ยังไม่ตายอ่ะ ทำไมเมืองไทยมันร้อนได้ขนาดนี้วะ
สงสัยพระอาทิตย์คงอยากให้เรามีความสุข
สุกจริงๆ สุกจนไหม้อ่ะแบบเนี้ย
ช่วงนี้มันภาวะโลกร้อนไง น้ำแข็งขั้วโลกก็ละลายเร็วขึ้น ยังไงเองก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะโว้ย
เออ ฮิสตรงฮิตโตกเนาะ
เออ แล้วก็ลดน้ำหนักด้วยล่ะ
แดดแรงแทบตาย แต่ทำไมไขมันมันไม่ละลายเหมือนน้ำแข็งวะ
ถ้ามันจะละลายง่ายขนาดนั้นก็คงไปยืนตากแดดกันทั่วบ้านทั่วเมืองอะแต่อย่าไปล้อเล่นกับระบบแดดเมืองไทยนะโว้ย
เออ ข้าว่าน่าจะไม่ละลายแค่ไขมันอะดูแล้วน่าจะละลายทั้งตัว
เฮ้ย นี่ไม่ใช่แดดประเทศไทย นี่คืออุ่นไอจากนรก
เป็นไงยายร้อนเหมือนกันไหมล่ะ
เออ อยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน มันก็ไม่ต่างกันหรอก ร้อนจริงๆ ร้อนจังๆ เหมือนกันเลย แต่มันก็ต้องทนไง พวกเองก็ต้องทนนะ ถ้าอากาศร้อนแค่นี้ยังทนกันไม่ได้ แล้วตกนรกไป จะทำอะไรกิน
ใครมันจะไปทำมาหากินอยู่ในนรกวะ
พูดเหมือนเราไม่มีโอกาสได้ขึ้นสวรรค์อะ
เอาเป็นว่ายังไงก็ขอให้ทุกคนทนร้อนกันอีกหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวสิ้นเดือนบิลค่าไฟมาก็หนาวแล้ว โว้ เทปช็อก ยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้ด้วย ค่ารถก็ขึ้น ค่าไฟก็ขึ้น ค่าน้ำมันก็ขึ้น นี่ดีนะ ที่เงินเดือนไม่ขึ้น ที่เงินเดือนไม่ขึ้น
ที่เงินเดือนไม่ขึ้น
ไม่งั้นเครียดตายเลย
เกือบจะดีแล้ว หาเงินไว้เยอะๆล่ะ เมษาแล้วด้วย ค่าไฟบานแน่
ทำไมเราต้องหาเงินด้วยวะ ทำไมเงินไม่มาหาเราบ้าง พยายามอยู่ฝ่ายเดียว มันเหนื่อยนะเว้ย
อืม เอาที่สบายใจ